ในหุบเขาลึกทางภาคใต้ของไทย หมู่บ้านบ้านน้ำรัก ตั้งตระหง่านริมน้ำตกสูงชันที่ชาวบ้านเรียกกันว่า น้ำตกเลือด ไม่ใช่เพราะน้ำสีแดง แต่เพราะทุกคืนเดือนมืด น้ำตกจะส่งเสียงคำรามต่ำๆ ราวกับสัตว์ร้ายกำลังกลืนกินเหยื่อ หมู่บ้านนี้เคยรุ่งเรืองด้วยการค้าข้าวเหนียวและผลไม้ แต่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อทหารญี่ปุ่นหนีทัพมาซ่อนตัวในหุบเขา พวกเขาขุดหลุมหลบภัยใกล้น้ำตก และในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก พวกเขาถูกน้ำป่าไหลหลากกลืนกินทั้งกอง แต่ไม่ใช่แค่น้ำ ชาวบ้านเล่าว่ามีเสียงกรีดร้องดังก้องจากใต้ผิวน้ำ เสียงของทหารที่ถูกกลวงออกมาจากด้านหลัง ร่างกายถูกฉีกจากสันหลังโดยบางสิ่งที่ไม่มีชื่อ หลังจากนั้นน้ำตกก็กลายเป็นที่ต้องห้าม ชาวบ้านที่เคยตายที่นั่น ล้วนมีรอยแผลเป็นหลุมดำมืดที่หลัง ราวกับหัวใจถูกขุดออกไป ต้น ชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของตระกูลเก่าแก่ในหมู่บ้าน เป็นคนเดียวที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาเติบโตมากับคำเตือนจากปู่ ว่า อย่าเดินผ่านน้ำตกตอนคืนเดือนมืด ผีหลังกลวงจะเรียกชื่อเจ้า มันไม่ใช่แค่ผี มันคือความว่างเปล่าที่หิวโหย ต้นหัวเราะทุกครั้ง คิดว่าปู่บ้าไปแล้วจากโรคชรา แต่ปีนี้เมื่อปู่ตายด้วยอาการแปลกประหลาด สันหลังกลวงโบ น้ำหนองไหลทะลักจากรูที่ไม่มีใครกล้าสัมผัส ต้นต้องรับผิดชอบไร่ขนาดใหญ่คนเดียว เขาเลือกเดินเส้นทางลัดผ่านป่าเขาเพื่อประหยัดเวลา แม้จะเป็นคืนเดือนมืดที่อากาศหนาวเย็นผิดฤดู ลมพัดแรงจนใบไม้กรอบแกรบปลิวว่อน ราวกับเศษกระดูก ต้นแบกตะกร้าข้าวเหนียวและครกไม้เก่าๆที่ปู่เคยใช้ตำข้าวสะพายเป้ใบเดียว เดินฝ่าความมืดที่หนาทึบราวกับผ้าม่านกำมะหยี่เปื้อนโคลน กลิ่นดินชื้น ผสมกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยคละคลุ้งจากด้านหน้า กลิ่นที่เขาคิดว่าเป็นจากสัตว์ป่าที่ตายในพุ่มไม้ แต่ยิ่งเดินใกล้น้ำตก เสียงน้ำไหลก็เปลี่ยนไป จากกระซิบเบาๆ เป็นเสียงครางทุ้มต่ำ ราวกับมีคนกำลังหายใจหอบด้วยความเจ็บปวด ต้นสะบัดหัวไล่ความคิดฟุ้งซ่าน แล้วหยุดพักที่โขดหินริมน้ำตกเพื่อกินข้าวเหนียวแก้หิว เขาจุดไฟจากกิ่งไม้แห้ง แต่เปลวไฟสั่นไหวแปลกๆ ราวกับถูกลมจากด้านหลังเป่าดับซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ทันใดนั้นเขาเห็นแสงเรืองรอง ดวงไฟสีขาวขุ่น ลอยต่ำเหนือผิวน้ำ ราวกับวิญญาณที่กำลังลอยละลิ่ว มันไม่ใช่ประกายจากหินหรือแมลงไฟ เพราะมันขยับช้าๆ วนเวียนเป็นวงกลม เหมือนกำลังรอคอยบางอย่าง ต้นลุกขึ้น เดินเข้าใกล้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ผสมความกลัวจางๆ ใครอยู่ตรงนั้น เขาเรียก แต่เสียงของเขากลับสะท้อนกลับมาจากน้ำตก ดังก้องในหูตัวเอง ราวกับมีคนเลียนแบบ ใครอยู่ตรงนั้น ต้นใจเต้นแรงขึ้น เขารู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองจากด้านหลังคอ ไม่ใช่ลม แต่เป็นลมหายใจเย็นเฉียบที่พัดผ่านผิวหนังทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาหันขวับ แต่ไม่เห็นอะไร นอกจากเงาต้นไม้ที่ยืดยาวผิดปกติ ราวกับกำลังเอื้อมมือมาจับเขา ต้นรีบเดินต่อ แต่แล้วก็เกิดเรื่องประหลาด คือเสียงฝ่าเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ตามจังหวะฝ่าเท้าของเขาเอง แต่ช้ากว่าครึ่งก้าว เหมือนมีคนกำลังลากเท้าที่บวมเป่งผ่านพื้นดินเปียกชุ่ม ต้นหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุดตาม หัวใจของเขาเต้นตุบๆจนรู้สึกเหมือนมันกำลังจะทะลุอกออกมา ใครวะ แสดงตัวซะ เขาตะโกน แต่ตอบกลับมาด้วยเสียงกระซิบแหบพร่า ช่วยตำข้าวให้หน่อยสิ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันทุ้มต่ำ ราวกับลอยมาจากหลุมศพที่ถูกน้ำท่วม ดังก้องในอกต้น จนเขารู้สึกเจ็บแปลบที่สันหลัง ต้นกลืนน้ำลายฝืด คิดถึงคำเตือนของปู่ ผีหลังกลวงคือวิญญาณทหารญี่ปุ่นที่ถูกน้ำตกกลืนกิน มันไม่ตายเพราะร่างกายถูกฉีกจากด้านหลัง สันหลังกลายเป็นหลุมว่างเปล่าที่ไม่มีกระดูก ไม่มีเนื้อ แค่ความมืดที่หิวโหย มันชอบแฝงตัวเป็นคนขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะตำข้าว เพราะในสมัยนั้นทหารต้องตำข้าวดิบเพื่อเอาชีวิตรอด และทุกครั้งที่เหยื่อเผลอหันหลัง มันจะใช้ครกไม้หักคอ แล้วดูดกลืนอวัยวะภายในจากหลุมหลังที่กลวงโบ ต้นส่ายหัวไล่ความกลัว แล้วรีบเดินต่อ แต่เสียงกระซิบดังใกล้ขึ้น ช่วยตำ ฉันเหนื่อย ข้าวติดครก คราวนี้มันใกล้จนต้นรู้สึกถึงกลิ่น กลิ่นเน่าเปื่อยของเนื้อที่แช่ในน้ำนานหลายวัน ผสมกลิ่นเลือดคั่ง ต้นวิ่ง แต่ป่าด้านหน้ากลับมืดสนิทราวกับกำแพงหนา เขาเหลือบมองด้านหลัง แล้วก็ต้องชะงัก เงาร่างบางสูงเปรียวยืนหันหลังให้เขา ห่างออกไปไม่ถึงสิบก้าว เสื้อผ้าขาดวิ่นเปียกชุ่ม เกาะติดร่างกาย ราวกับเพิ่งคลานขึ้นจากน้ำตก มือหนึ่งกุมครกไม้เก่าที่ใบมีดด้านใน ครกตำข้าวโบราณ มีใบมีดแหลมสำหรับตัดข้าว รอยเลือดแห้งกรังติดแน่น ร่างนั้นหมุนตัวช้าๆ แต่ไม่เคยหันหน้า มันหันหลังตลอด เหมือนกำลังล่อให้เหยื่อเข้าใกล้เพื่อ ช่วย ต้นรู้สึกขาสั่น แต่เขาพยายามตะโกน ไปให้พ้น แต่ร่างนั้นเดินตามมา ช้าๆ แต่แน่วแน่ ฝ่าเท้าดังตุบๆ บนพื้นดินที่เริ่มนุ่มชุ่มราวกับเนื้อสด
ยิ่งใกล้ ต้นยิ่งเห็นชัด หลังของมันไม่ปกติ มันโค้งงอผิดรูป ราวกับกระดูกสันหลังหายไปหมด กลางหลังมีหลุมดำมืดมิด กว้างเท่ากำปั้นเด็ก ขอบหลุมเป็นเนื้อเยื่อสีเทาๆ ที่ยังดิ้นไหว เหมือนหนอนกำลังเลื้อยออกมา น้ำหนองสีดำข้นไหลซึมเป็นสาย ย้อยลงพื้นดินจนเกิดควันกลุ่มบางๆ ต้นคลื่นไส้ กลิ่นเหม็นเน่าพุ่งทะลุจมูกจนน้ำตาไหลพราก อย่ามาใกล้ เขากรีดร้อง แต่ร่างนั้นกระซิบตอบ ตำข้าวให้ แล้วฉันจะเล่าเรื่องปู่เจ้าให้ฟัง ปู่เจ้าก็ช่วยฉันเหมือนกัน ต้นชะงัก ปู่ตายยังไง ทำไมหลังถึงกลวง เขาเห็นภาพแวบหนึ่งในหัว ปู่กำลังตำข้าวในคืนเดือนมืด แล้วร่างนั้นมันคือปู่หรือแค่ภาพหลอน ต้นพยายามวิ่งหนี แต่พื้นดินใต้เท้ากลับดูติดราวกับโคลนเลือด เขารู้สึกถึงมือเย็นเฉียบ ไม่ใช่มือ แต่เป็นก้อนเนื้อเย็นที่ลื่นไหล บีบข้อเท้าของเขาดึงลงสู่พื้นดิน ร่างนั้นเข้าใกล้ หันหลังให้อีกครั้งเพื่อล่อ ตำให้หน่อย ข้าวติด ต้นเผลอยื่นมือไปจับครกที่ตกหล่นข้างทาง แต่เมื่อสัมผัสเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติ ครกนั้นอุ่นร้อน ราวกับเพิ่งใช้ตำเนื้อสด และจากหลุมหลังของมันมีเสียงครางต่ำๆดังขึ้น หิว ต้นกรีดร้องหันหนีแต่สายเกินไป ร่างนั้นหมุนกลับด้วยความเร็วผิดมนุษย์ ใบหน้าเน่าเปื่อยปรากฏ ผิวหนังลอกเป็นแผ่น ตาโบว่างเปล่าแต่มีแสงขาวขุ่นลอยวน ปากยืดยาวกว้าง จนเห็นฟันที่หักครึ่ง กรามล่างหลุดห้อย และจากหลุมหลังมันยื่นปากออกมา คือหลุมกลวงที่ขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นปากยักษ์ที่เต็มไปด้วยฟันแหลมจากกระดูกสันหลังที่หัก มาเป็นเพื่อน ฉันเหงา ตำข้าวให้กิน เสียงนั้นดังก้องในหัวต้น ไม่ใช่จากปาก แต่จากหลุมหลังที่กำลังดูดกลืนอากาศ ต้นดิ้นรน แต่ร่างของเขาถูกดึงเข้าใกล้ เขารู้สึกถึงลิ้น ไม่ใช่ลิ้น แต่เป็นหนอนสีเทายาวเหยียด พันรอบขา ดึงเขาลงสู่พื้นดินที่ตอนนี้กลายเป็นหลุมน้ำตื้น ชุ่มเลือดจากศพเก่าๆที่ลอยขึ้นมา ต้นเห็นเศษกระดูกมนุษย์ผุดพรายจากน้ำ นิ้วมือที่ยังเกร็ง ปากที่อ้ากว้างด้วยความตกใจ ทั้งหมดคือเหยื่อก่อนหน้า ปู่ ปู่ของเจ้าก็อยู่ที่นี่ มาช่วยตำข้าวกัน ร่างนั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ไม่มีลม แต่เป็นเสียงกระดูกกระทบกันกรุบกรับ
ต้นใช้มีดในเป้กรีดลงไปที่หลุมหลัง แต่มีดกลับจมลึกเข้าไปในเนื้อนุ่ม แล้วถูกดูดกลืนหายไปทันที เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดแผ่ซ่านจากสันหลังตัวเอง ราวกับมีบางอย่างกำลังขุดจากภายใน ผิวหนังด้านหลังเริ่มฉีกขาด เลือดอุ่นๆไหลลงหลังขา ไม่ อย่า เขากรีดร้อง แต่หลุมหลังของมันขยายใหญ่ กลืนกินแขนของต้นเข้าไปทีละส่วน กระดูกแขนหักดังเปรี้ย เสียงกรุบกรอบของเนื้อถูกเคี้ยวดังก้องในหู ต้นเห็นตัวเองจากมุมมองแปลกๆ จากภายในหลุมนั้นกำลังถูกฉีกจากด้านหลัง ร่างกายกลายเป็นหลุมว่างเปล่า หัวใจยังเต้น แต่ถูกดึงออกมาทีละชิ้น ความมืดกลืนกลิ่นเขา แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะดับสูญ ต้นได้ยินเสียงกระซิบสุดท้าย พรุ่งนี้ เจ้าจะเรียกคนอื่น ช่วยตำข้าวให้หน่อยสิ และในคืนนั้น น้ำตกเลือดคำรามดังก้อง ยิ่งกว่าเดิมราวกับเพิ่งกินอิ่ม เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบรองเท้าของต้น ลอยเกยตื้นริมน้ำตก ข้างในมีเศษเนื้อติดค้าง แต่ไม่มีร่างกาย สันหลังของต้น มันกลวงโบ ตั้งแต่แรกที่เขาเกิดมา ชาวบ้านรู้ดี ผีหลังกลวงไม่เคยปล่อยเหยื่อ มันแค่เพิ่มจำนวนเพื่อรอคืนเดือนมืดหน้า และถ้าคุณเคยได้ยินเสียง ช่วยตำข้าวให้หน่อย จากด้านหลัง อย่าหันไปดู ไม่งั้น สันหลังของคุณจะกลายเป็นหลุมที่หิวโหยตลอดกาล